รหัสดาว 78 รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ คู่ธาตุคู่สมพล คู่ส่งเสริมครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับผู้ที่ชอบการเสี่ยงทายนะครับ ก็มีไพ่สวยๆนะครับ ติดตามกันจนถึงช่วงท้ายคลิปเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ โอ้โหพอผ่านต้นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ ทุกอย่างปรับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่า ดาวประจำตัวของท่านมีมาตรฐานดีขึ้นนะครับ ไม่เป็นประอีกต่อไปแล้ว โอ้ยตอนเป็นประนี่นะครับ อะไรอะไรมันก็ดูแย่อะไรอะไรมันก็ดูอ่อนแออะไรอะไรมันก็ดูจะไม่เป็นใจ ติดต่ออะไรก็ลำบากนะครับ ผิดพลาดมากมายนะครับ โอ้โหสารพัดจะนั่นอยู่ เพื่อจังหวะที่ตัวของท่านเนี่ยมีมาตรฐานเป็นประเนี่ยนะฮะ การติดต่อสื่อสารแน่นอนเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะฮะไหนจะกำลังบังชาในการที่จะเข้าไปต่อสู้กับปัญหาต่อสู้กับเรื่องราวอะไรต่างๆ อีกโอ้โหพอมันเป็นประเนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ พอขยับขึ้นมานะฮะอยู่ในภพปุตตะแล้วนี่ทีนี้แหละครับโอ้โหคนละเรื่องเลยทีเดียวนะครับ จังหวะตรงนี้เนี่ยความเป็นคู่ธาตุคู่สมพลเกิดขึ้นทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ของดาวอาทิตย์เสาร์หรือตัวดาวของท่านกับดาวเสาร์ก็เถอะนะครับ จะช่วยส่งเสริมนะครับ ทีนี้ใครทำงานเป็นทีมนี่โอ้โหสำคัญเลยครับ จะได้กำลังนะครับของลูกทีมนะครับ ได้กำลังนะครับของทีมงานนี่แหละครับ มาช่วยสนับสนุนนะครับ หรือถึงไม่มีทีมงานแต่ถ้าเกิดได้มีโอกาสทำงานกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะครับ ก็จะเรียกได้ว่ามีการส่งเสริมมีการเกื้อกูล เรียกได้ว่าเอาพลังของเขาเนี่ยมาเสริมพลังของเราเนี่ยทำให้เรื่องราวต่างๆ มันรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดมันไม่ติดขัดเรื่องการติดต่อ ไม่ติดขัดเรื่องการสื่อสารนะครับ ไม่ผิดพลาดในเรื่องของการที่จะทำให้เรื่องราวของการ สื่อสารใดๆเนี่ยมีปัญหานะครับ ก็จะผ่านนะฮะเรื่องราวไปได้ด้วยดีนะครับ จังหวะตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคู่ค้าคู่สัญญาที่เรียกได้ว่าพูดคุยตกลงอะไรกันไว้เนี่ยเอาละครับ ทีนี้มีการตกลงมีการอะไรต่างๆกันนะฮะมีโอ้ยมันง่ายเลยอ่ะนะฮะมันจะง่ายเลยทีนี้มันจะต่างเลยทีเดียวนะครับ จังหวะที่ดาวอังคารนะครับ มีความเป็นราชาโชคอยู่นะฮะก็จะส่งเสริมนะครับทำให้เรียกได้ว่ามีโชคอยู่เนืองๆกันเลยทีเดียวนะถึงจะเป็นประอยู่บ้างในส่วนของราชาโชคนะฮะแต่ก็เรียกได้ว่าจะมีโชคกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันส่งกำลังกันถึงกับดาวพฤหัสที่อยู่ที่ภพปัตตนินะฮะดังนั้นเรื่องราวต่างๆนะฮะปรับดีขึ้นนะฮะปรับดีขึ้นนะครับ ส่วน ดาวพระราหูนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริก็ยังสถิตอยู่ที่ภพมรณะอยู่ดังนั้นเนี่ยอริอยู่มรณะนะครับปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยถูกจัดการได้อย่างแน่นอนนะครับไม่ยากเกินไปนะครับยังอยู่ตรงนี้ไปยาวจนถึงเดือนตุลาคมนะดังนั้นอุ่นใจได้เรื่องการต่อสู้กับปัญหาเรื่องการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนะครับจะเห็นได้ว่านะฮะมีช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์นะครับนะฮะหลังวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาไปจนถึง 18 กุมภาพันธ์ที่ จะถึงเนี่ยนะครับนะฮะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินนะครับยังมาอยู่ในภพอริอยู่แน่นอนก็อาจจะมีการติดขัดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่บ้างนะครับเกี่ยวกับการเงินอยู่บ้างแต่พอ ย้ายหลังวันที่ 18 กุมภาพันธ์ไปแล้วนี่นะครับโอ้บอกได้เลยครับฉลุยครับฉลุยเพราะจะมีความเป็นมหาอุดนะครับเป็นมหาอุดเลยทีเดียวนะการเงินเป็นมหาอุดนะครับโอ้อยู่ในภพปัตตานีด้วยรับรอง รับเงินกันไม่หวัดไม่ไหวทีเดียวนะครับสำหรับในเดือนแห่งความรักนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจังหวะที่ดาวพฤหัสนะฮะเดินหน้าแล้วก็เป็นเกษตรอยู่ในลักษณะนี้เล็งลัคนาของท่านอยู่แล้วมาโยกกับนะฮะดาวประจำตัวของท่านนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โห ส่งกำลังกันถึงเนี่ยนะฮะความสุขความชื่นมื่นนะครับของความรักนะฮะของความสำเร็จในเรื่องของความรักเนี่ยผมว่ามีมากนะฮะเรียกว่าชื่นมื่นชื่นฉ่ำกันเลยทีเดียวก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้เลยนะครับผม ครับก็ จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่นะครับในการออกคำพยากรณ์นะครับก็มีคำถามมีปัญหาอะไรอยู่ในใจนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับผมเลือกไพ่มา1กองจากกองทั้ง4นะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดให้นะครับคำพยากรณ์เป็นแนวทางในการตัดสินใจเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับส่วนท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะครับเรียกได้ว่าโอ้ท่านเป็นคนมีเทสท่านเป็นคนมีรสนิยมนะครับแล้วก็ความมีเทสมีรสนิยมของท่านนี่แหละนะครับจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า เป็นตัวที่จะใช้ในการทำงานเป็นตัวที่จะใช้ในการประกอบกิจการต่างๆไม่ว่าท่านจะพูดไม่ว่าท่านจะแนะนำสิ่งใดต่อใครๆก็ตามนะครับเขาก็จะเชื่อเขาก็จะเรียกได้ว่า ชื่นชมนะครับแล้วก็จะโยงไปถึงการที่ได้รับคำสั่งซื้อต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องมีความชำนาญอยู่ในเรื่องที่ตัวเองทำมากๆจริงๆนะ ต้องชำนาญมากๆจริงๆเลยนะฮะจึงจะสามารถพูดออกมาได้จากเรียกว่าออกมาจากใจนะฮะพอออกมาจากใจการสื่อสารมันก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนั่นเอง สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2นะครับการทำงานเป็นทีมเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องจำเป็นของท่าน ท่านจะได้รับการหนุนหลังจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเรียกได้ว่าการทำงานไม่โดดเดี่ยวดังนั้นเนี่ยโอ้ยห้ามทำงานคนเดียวเป็นอันขาดแต่ใครตัดสินใจจะไปทำอะไรเดียวๆนะครับหรือแยกตัวไปทำอะไรเนี่ยอันนี้บอกตรงๆไม่ขอแนะนำนะครับไม่ขอแนะนำนะครับเพราะว่าไพ่ในลักษณะนี้เนี่ยก็คือขอให้ยึดกับทีมขอให้ยึดกับการทำงานร่วมกันนะฮะเป็นหมู่คณะมากกว่านะครับจึงจะได้รับความสำเร็จจึงจะได้รับความเกื้อกูลกันนะครับ ก็ขอให้ลองพิจารณาดูตัวท่านเองมีความซื่อสัตย์ตัวท่านเองมีความยึดมั่นในอุดมคติและหลักการดังนั้นเนี่ยโอ้โหไปทำเดียวๆเนี่ยกลัวว่าจะพลิกแพลงไม่ออกแต่ถ้าทำเป็นทีมแล้วก็อาศัยความเป็นทีมเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้เกิดสิ่งต่างๆให้เกิดความสำเร็จได้สำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่3นะครับก็เรียกได้ว่าเครือข่ายของการจะทำสิ่งต่างๆของท่านเนี่ยเรียกได้ว่ามีความกว้างขวางบางครั้งบางคราวเนี่ยนะฮะก็อาจจะใช้วิธีการที่เรียกได้ว่าไม่ตรงไปตรงมานักนะครับเรียกได้ว่ามีการซิกแซกมีการใช้ลูกล่อลูกชนอะไรต่างๆนะครับ แต่ก็คือเป็นความจำเป็นนะครับเพราะว่าหากไม่ทำเช่นนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้รับความร่วมมือโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในการทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าอะไรที่มันตรงเกินไปเนี่ยบางทีมันก็จะไม่สำเร็จแต่อะไรก็ตามหากมีการเขาเรียกยื่นหมูยื่นแมวมีการซิกแซกกันบ้างเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ได้มานะฮะซึ่งสิ่งที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็น ผลกำไรหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าเราต้องประสงค์นั่นเองนะครับเราขอให้ลองพิจารณาดูในเรื่องตรงนี้ก็แล้วกันสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองสุดท้ายนะครับก็เรียกได้ว่าความมีรสนิยมของท่านการที่ท่านเป็นคนที่เรียกได้ว่าชื่นชอบชื่นชมในสิ่งใดก็แล้วแต่เนี่ยเรียกได้ว่ามีประสบการณ์ในการที่จะทดลองสิ่งใหม่ทดลองของใหม่นะครับแล้วก็เป็นคนกล้าได้กล้าเสียจริงๆนะครับก็เรียกได้ว่าใจถึงมากๆนะครับในเรื่องตรงนี้ดังนั้นเนี่ย ใครจะห้ามท่านเนี่ยก็คงจะห้ามยากนะครับดังนั้นเนี่ยท่านต้องประเมินความเสี่ยงต่างๆด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าการที่ท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านไม่เรียกได้ว่าฟังตัวเองมากกว่าฟังตัวเองมากกว่ากล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะ โอ้เรียกได้ว่า ทุ่มทั้งตัวว่างั้นเถอะนะฮะเอาเป็นว่าถ้าชนะก็เรียกว่าได้ก้อนใหญ่แต่ถ้าแพ้เนี่ยนะฮะก็คงจะ เจ็บตัวอยู่พอสมควรทีเดียวดังนั้นก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับผม ครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับทุกอย่างจะมีการปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นดาวประจำตัวของท่าน จะมีกำลังมากขึ้นนะครับดังนั้นการที่ท่านจะเข้าไปต่อกรกับเรื่องราวแก้ไขปัญหาหรืออะไรต่างๆให้ลุล่วงไปได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากจนเกินไปนะครับเดือนกุม จึงจัดว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับก็ขออวยพรให้มีความสำเร็จและมีความสุขมากๆกันทุกๆคนเลยนะครับ